ไป stream ใน TikTok อีดอกกัดกีกูเกือบขาด คุณแม่จ๋าอย่าถามเรื่องความฉลาด มีเต็มบึ๊บอย่าถามเรื่องความดื้อมีให้สุดๆนะคะ ไม่เก็บไว้ที่ฟาร์มแน่นอน ใครที่แบบว่าหนูเอาตัวที่มันดื้อๆหนูเอาตัวที่มันซนๆหนูเอาตัวที่มันมึนๆแม่ number one จ้ะ number one จ้ะ บักรถซิ่งค่ะแม่ตัวนี้บักรถซิ่งเป็นบูลลี่นะคะ จะตัดหูก็ได้ไม่ตัดก็ได้หรือจะตัดคอก็ได้นะ บางทีตอนไปตอนแรกมันน่ารักมากเลยค่ะพี่ แต่ได้ไปได้มาอีดอกอยากตัดคอ ตัดหูคงจะไม่พอแล้วขอตัดคอเลยดีกว่าว่าซานเด็กชายรถซิ่งนะคะ สีขาว สีขาวบูมีใบ UKC พร้อมนะคะ ตับไตไส้พุงเลือดแดงเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำจัดให้ค่ะคุณแม่นะคะอ่ะใครชอบรถซิ่งนะ หน้าตาซิ่งซิ่งนิสัยก็ซิ่งซิ่งแบบนี้แหละแว้นแว้นไว้ไว้ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยอะไรทั้งนั้น กูอยากไปกูอยากกินกูอยากนอนกูอยากแทะอะไรประมาณนั้นคือแบบตามใจตัวเองที่สุดนะคะบูลลี่เป็นหมาฉลาดฝึกได้สอนได้ลูกจ๋านะคะ กอดได้ลูบได้แต่อย่าเอาไม้แหย่ตูดนะคะคุณแม่อะใครชอบรถซิ่งทัก inbox